ไอน์สไตน์เคยกำชับไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าตอนเขาตายอ่ะไม่อยากให้ใครเอาร่างหรือว่าสมองของเขาไปศึกษา
อืม
แต่สุดท้ายหมอชันสูตรก็แอบเอาไปอยู่ดี แล้วก็แล่ออกมาเป็น สองร้อยสี่สิบ ชิ้นเลยค่ะ
อืม แย่มากเลย
อย่างที่รู้ใช่ไหมคะว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะเนาะเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลอะค่ะสาขาฟิสิกส์แล้วก็คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพอย่างสูตร
อืม
E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองเงี้ยค่ะคือคนก็มองว่าสมองของเขาอะพิเศษมากใช่ไหมคะขนาดที่ว่าตอนที่เขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพรินสตันนะคะหมอชันสูตรที่อยู่เวรตอนนั้นนะคะโทมัสฮาวีเนี่ยได้ขโมยสมองของเขาไปด้วยค่ะคือจริงๆไอน์สไตน์อะค่ะไม่อยากจะให้ใครเอาร่างกายหรือว่าสมองของเขาอะไปศึกษาคือมีการสั่งเสียไว้ตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตเลยค่ะว่าถ้าเสียแล้วเนี่ยให้เผาแล้วให้เอาขี้เถ้าเนี่ยไปโปรยอย่างลับๆค่ะแต่ว่าก่อนที่ครอบครัวจะได้ทำแบบนั้นเนี่ยหมอชันสูตรก็ขโมยศพไปซะก่อน
อืม อืม เออ คนไม่มีจรรยาบรรณเลยอะอืม
ใช่คือเขาไม่อยากให้คนเอาร่างกายเขาไปบูชาหรือว่าไปทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอหมอขโมยไปแล้วเรื่องมันแดงขึ้นมาค่ะ หมอก็ได้ติดต่อลูกชายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะฮันส์เนี่ยไปเพื่อขออนุญาตย้อนหลัง แล้วก็สัญญาว่าจะเอาไปเพื่อแค่ศึกษาเพื่อทางการวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
แล้วที่บ้านเขาให้ไหมนะ?
ไม่แน่ใจว่าให้เพราะจำยอมไหมเพราะว่าเขาเอาไปแล้วเขาถึงมาขอย้อนหลังอะค่ะไม่นานหลังจากนั้นนะคะหมอคนนี้ก็โดนไล่ออกจากโรงพยาบาลพรินสตันค่ะแล้วเขาก็ย้ายไปพร้อมกับเอาสมองไปด้วยแล้วก็แล่ออกมาเป็นสองร้อยสี่สิบชิ้นเลยค่ะแล้วก็เก็บไว้ในสารที่มันจะแข็งแต่ก็ยืดหยุ่นน่าจะคล้ายๆกับยางอะค่ะเพื่อเก็บสมองไว้แล้วก็ใส่ขวดโหลสองใบเก็บไว้ในห้องใต้ดินของตัวเองฟังแค่นี้ก็น่าจะดูแปลกแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้แปลกได้มากกว่านี้อีกมากเลยช่วงนึงอะค่ะฮาวิทำงานเป็นหัวหน้าดูแลห้องทดลองชีวภาพอันนี้จะอยู่ที่เมืองวิชิตารัฐแคนซัสค่ะทีเนี้ยภรรยาของเขาก็ขู่ว่าจะเอาสมองเนี่ยไปทิ้งเขาก็เลยรีบกลับไปที่บ้านไปเอาสมองมาด้วยโดยเขาเอาสมองอะค่ะซ่อนไว้ในกล่องน้ำแอปเปิลแล้วก็ซ่อนไว้ในตู้แช่เบียร์อีกทีทีนี้เขาก็ย้ายไปเป็นหมอที่เมืองเวสตันรัฐมิสซูรีค่ะเขาก็เป็นหมอไปด้วยแล้วก็ศึกษาสมองไปด้วยช่วงนั้นแต่ว่าตอนหลังก็ถูกเพิกถอนใบวิชาชีพแพทย์อะค่ะเพราะว่าทดสอบความสามารถไม่ผ่านเสร็จแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่เมืองลอเรนซ์รัฐแคนซัสคราวนี้ไม่ได้เป็นหมอละไปทำงานเหมือนโรงงานหล่อพลาสติกไปอยู่เหมือนอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างปั๊มน้ำมันที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้เป็นเพื่อนกับนักกวีชื่อว่าวิลเลียมเบอร์โรสสองคนนี้ก็จะชอบเหมือนนั่งดื่มด้วยกันหน้าบ้านแต่วิลเลียมเบอร์โรสเนี่ยค่ะก็ชอบโม้กับแขกอะค่ะว่าแบบถ้าใครอยากดูสมองอยากได้สมองเนี่ยมาบอกเลยนะเพราะว่าเขามีตัวโทมัสฮาวีเองอะค่ะก็โม้ว่าเขาอะตัดแบ่งสมองให้กับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ไปทั่วโลกเลยเหมือนกัน
เขาเอาไปแล้วเนาะเออ อืม แต่แย่มากเลยอะ ทำอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ทีนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยค่ะฮาวิกับทีมนักวิจัยในแคลิฟอร์เนียค่ะก็ได้ตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นแรกมาละเกี่ยวกับสมองของไอน์สไตน์เขาอ้างว่าสัดส่วนของสมองอะค่ะตัวเซลล์ประสาท neurons แล้วก็เซลล์ glia เนี่ยค่ะมันผิดปกติจากคนอื่นแล้วหลังจากนั้นก็มีงานวิจัยตามมาอีกห้าชิ้นเลยค่ะซึ่งแต่ละงานนะคะพยายามจะชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างสมองของไอน์สไตน์เนี่ยไม่เหมือนของคนอื่น
อืม
ทำให้เขาเป็นอัจฉริยะเพราะตรงนี้แต่ว่าในมุมมองของนักวิจัยส่วนใหญ่โดยเฉพาะเทเรนซ์ไฮส์ที่เป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเพสอะค่ะ มองว่างานวิจัยพวกนี้ไม่มีน้ำหนัก คือไร้สาระ proof อะไรไม่ได้เลย มันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายสมองมันก็ไม่ได้ proof ความฉลาดของไอน์สไตน์ได้ค่ะแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นความฉลาดของไอน์สไตน์ก็คือเขารู้ดีมากเลยว่าผู้คนรวมถึงนักวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะหมกมุ่นกับตัวเขาแค่ไหนตั้งแต่ก่อนเขาตายเขาก็รู้เลย แล้วก็รู้ว่าคนจะหลงใหลในความดังความพิเศษความเหนือมนุษย์อะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่าเขาคาดเดาได้เลยว่าคนจะเอาสมองของเขาไปศึกษาแบบเซลล์ประสาทรอยหยักรอยพับอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ๆ แล้วกลัวพวกลัทธิเอาไปใช้ อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแต่เขาเป็นคนอัจฉริยะที่น่านับถือจริง
ใช่
ๆ ทั้ง logic ด้วยนะ ทั้งแบบสมองของเขาอะอืม
ใช่
เพราะเคย เคยเห็นมีอันหนึ่งอะ ที่ ที่ตอนที่เขาเคยสอนเด็กนักเรียนในห้องอะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นลักษณะว่าเหมือนจริง ๆ เขาเขียนสูตรนี่แหละสมมุติว่า
ค่ะ
โอเค เก้า คูณ หนึ่ง เป็นเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย เก้า คูณ สอง เป็นเท่าไร แล้วจนมีบรรทัดหนึ่งอะ เขาก็เขียนผิดไป สมมุติว่า เออ เก้าสิบ เป็น ต้องเป็น เก้าสิบ แต่เขาเขียน เก้าสิบเอ็ด เสร็จแล้วนักเรียนในห้องก็หัวเราะว่า เฮ้ย แบบ เออ แค่นี้ทำไมถึงผิด อะไรอย่างเงี้ย แต่คือไอน์สไตน์กลับหันมาแล้วก็ยิ้ม แล้วก็บอกกับเด็กนักเรียนว่า เห็นไหมตอนฉันทำถูกไม่เห็นมีใครชื่นชมเลย แต่พือทำผิดอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ย
อ ม
พวกยูหัวเราะเยาะกัน คือทุกคนเหมือนรอที่จะซ้ำเติมอะ
ใช่จริงๆเพราะว่าความอัจฉริยะความฉลาดมันอยู่ในเหมือนคำพูดพวกนี้ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ในจะผลงานด้วยจริงๆมีมีอีกประโยคจากเขาด้วยค่ะที่พลอยชอบเหมือนกันเขาบอกว่า
เออ เออใช่ ใช่ จริง
not everything that counts can be counted and not everything that can be counted counts คือเหมือนจะบอกว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่มีคุณค่ามันจะวัดได้เป็นตัวเลขอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่วัดได้เนี่ยมันจะมีคุณค่า
พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกมันอิ่มตัวเราก็อยากเติมไฟนั่นก็คือไปเป็นเด็กนักเรียนนอกเมืองไทยเนี่ยคำว่านักเรียนนอกอันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นค่านิยมที่คนเปิดและให้โอกาสเราก่อนใช่
อืม นอก อืม หลาย ๆบริษัท อืมพูดถึงในเรื่องของแบบค่าตัวขึ้นด้วยไหมคะ?
ขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าจากของเดิมที่ต่างประเทศเองค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงแต่พอเป็นจอยโปรแกรมอะครับค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงโอกาสมันมาละบนที่
อืม
บี เอ ซี นะ British Academic Center เนี่ยไม่ต้องไปสอบ ไอ เอล เทอมที่หนึ่งเราจะเรียนที่เนี่ยเราก็มีก๊วนมีแก๊งพูดคุยแล้วก็ติวกันได้มันเป็นการเตรียมตัวที่ดีแล้วสังคมที่นี่ครับแล้วรวมถึงเพื่อนนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะมันคือมิตรที่ดีของเราเลยอะแล้วเวลาไปที่โน่นนะครับแต่ละคนอยู่ก็จะต่างเมืองกันบางคนก็จะอยู่เชฟฟิลด์บางคนก็จะอยู่บริสโตลเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์พอวันว่างเพื่อนก็มาแล้วเราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนเที่ยวแล้วเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละเมือง
อืม อา อืม อาอามา
เราก็พักกับเพื่อน
ใช่ ไม่ต้องเสียค่าบ้านด้วย
ไม่ต้องเสียค่าบ้านอันนี้มันคือ connection ที่ดีตอนที่พี่ไปอายุห้าสิบหก
<chuckles> ดี อา
หนึ่งไม่ต้องกลัวเรื่องอายุสองไม่ต้องกลัวเรื่องจะเรียนไม่ทันเพื่อนมีความรู้สึกโอ้โหมันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยมันเหมือนเติมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเองอย่างที่บอกครับว่าพี่เลือกไปใช้ชีวิตพี่ไม่ได้เลือกไปเรียนอย่างเดียวพี่ถึงจะอายุห้าสิบกว่าแต่พี่ทำตัวเหมือนเด็กเลยพอเขาเรียนเสร็จเขาไปทำงานพาร์ทไทม์เขาไปเที่ยวกันเขาใช้ชีวิตยังไงพี่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กเลยพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วไม่เกี่ยวกับอายุเลยมันเกี่ยวอยู่กับใจ
อือๆ อืม
แล้วหน่อยพี่อยากฟัง